สวัสดีครับ พี่ควอนตัมนะครับ วันนี้จะมาสอนการใช้ตัวโปรแกรม SolidWorks นะครับ ในการสร้าง part 3 มิติ หรือว่าชิ้นงาน 3 มิตินะครับ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะครับ ในการสร้าง part 3 มิติ โดยเขาให้ด้าน Top View Front View แล้วก็ Right Side View มานะครับ จุดข้อนี้ไม่ได้กำหนดหน่วย แต่ว่าดูจากตัวเลขเนาะ คือวงกลมตัวนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 40 ก็น่าจะเป็น 40 มิลลิเมตรนะครับ เพราะถ้าเป็นหน่วยนิ้วมันน่าจะใหญ่เกินไปเนาะ โอเค งั้นเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมานะครับ New Part ขึ้นมา โอเค โอเค อย่าลืมเช็คหน่วยด้านล่างนะครับ ดู ตรงนี้ก็ต้องให้เป็นหน่วยมิลลิเมตรคลิกดูก็จะเป็น mmgs โอเค ถูกต้องแล้ว โอเค เราค่อยๆสร้างนะครับ เดี๋ยวอ่านแบบกันสักนิดนึงนะครับ จะเห็นว่าจากแบบ เรามาดูไอ้ตัวที่เป็นเหมือน แท่งๆตรงนี้ก่อนนี่ ว่ามันเจาะลงไปข้างล่างหรือขึ้นไปข้างบน แต่ถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่ค่อยๆต่อเส้นเข้าไป โอเค อันนี้คือขอบ อันนี้ แต่ว่ามันมีส่วนที่มันสูงขึ้นมา ไอ้ข้างล่างก็น่าจะเป็นไอ้แผ่นวงกลมใหญ่ๆตรงนี้ เส้นประตรงนี้คืออะไร โอเค คือขอบวงกลมที่มันมองไม่เห็น เส้นอันนี้ก็คือขอบฝั่งนี้ แล้วก็ต้องตรงกับฝั่งนู้นด้วย โอเค อันนี้ก็จะเป็นขอบวงกลมของอันนี้ โอเค แสดงว่าไอ้ที่ว่ายื่นๆขึ้นมาข้างบนเนี่ยก็คือไอ้แท่งตรงนี้นั่นเอง 3 แท่งนะครับ เนาะ โอเค เรามาสร้างกันนะครับ จากรูป ด้าน front เห็นว่าสเก็ตก็ไม่ได้ right side จริงก็สเก็ตได้แหละ แต่ว่าต้องเป็นแบบ revolve มันจะยุ่งยากนะครับ เราสเก็ตด้าน Top View นะครับ ก็จะมีรูเจาะวงกลมทั้งหมด 4 รูนะครับ มีรูใหญ่ตรงกลางอันหนึ่ง อย่าลืมนะครับ เราต้องทำเป็นแบบ fully defined ด้วยนะ โอเค งั้นเราก็มาคลิกนี่ คลิกซ้ายหรือคลิกขวาก็ได้ แต่ถ้าคลิกซ้ายถ้าไปโดนตัวหนังสือเนี่ยมันจะเป็นการแก้ชื่อนะครับ คลิกขวา มาที่ Sketch โอเค เมื่อเราเริ่มใช้คำสั่ง หรือว่าทำงานอะไรสักอย่างนึงนะจะเห็นว่ามันจะมีตรงนี้เนาะ ก็คือเมื่อกี้เราเลือก sketch ที่ top plane นั่นเองเนาะพยายาม sketch ที่ด้าน plane ปกติหมายความว่า plane ที่มันตั้งฉาก ลองกด looking ค้างแล้วเลื่อนดูอย่างนี้ไม่ได้ตั้งฉากเนาะ จะไปที่ plane ตั้งฉากสามารถคลิกตรงนี้ได้ มันจะไป plane ตั้งฉาก ที่เราเลือกสเก็ตนั่นก็คือ top view top plane เห็นไหมมันก็จะมา สังเกตดูตรงนี้ เนี่ยไอ้ตรง ที่เป็น top view ก็จะเป็นทึบๆอันนี้เกิดจากการกด space bar นะครับแล้วพี่ก็ปักหมุดไว้ถ้าไม่ปักหมุด ในเวลาใช้แล้วมันก็จะหายไปนะต้องกด space bar ขึ้นมา ปักหมุดไว้นะครับเพื่อใช้ประโยชน์ โอเคอันนี้อยู่ที่ top view ละ ไปเราก็สเก็ตเป็นวงกลมโดยเขาไม่ได้กำหนดจุด origin งั้นเดี๋ยวพี่เอาจุด origin ไว้กึ่งกลางวงกลมนี้เลยแล้วกัน ใช้คำสั่งวงกลม ก็มี2วงใช่ไหมวงตรงกลางด้วย จริงๆมีการตั้งค่าอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่มันสามารถระบุไอ้นี่ได้เลยนะ เผื่อเอาไปใช้ แล้วแต่จะฝึก อันนี้คือเราสร้างวงกลมมาแล้วเราก็มาบอกขนาดที่หลังถูกไหม เนี่ยว่าวงกลมตัวนี้ มีขนาดเท่าไหร่นะ เดี๋ยว ลองไปที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ Document ลองก่อนนะครับ โอเคไปที่รูปฟันเฟืองเนาะหรือว่า Option ตรงนี้ แล้วก็ มาที่ Sketch ตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้นะ Enable on Screen Number Input โอเคกดโอเค ถ้าแบบนี้นะครับ เวลาเราสร้างวงกลมนี่จะเห็นว่ามันจะมี Dynamics Input ขึ้นมาให้ระบุตัวเลขเลย จะ พี่รู้พี่จะสร้างวงกลมด้านนอกจากแบบ มีบอกไหมว่า วงกลมโอเคบอกตรงนี้ว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง 40 พี่ก็คลิกยังไม่ต้องคลิกอีกครั้งนะครับคลิกแค่จุดกึ่งกลางแล้วก็ลากมาจะเห็นว่ามันให้กรอกใช่ไหม พี่ก็กรอกไปเลย 40 enter โอเค อันนี้ มันน่าจะให้กรอกรัศมีเนาะ ไอตอนกรอก เพราะว่า 40 เนี่ย รัศมีของมันก็คือ 20 หรือใครจะพิมพ์ 40 แล้วก็ slash 2 แบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็คือจะหารให้เราเลย 40 slash 2 กด enter โอเค เดี๋ยวพี่ลองวัดขนาดนิดนึงว่ามันได้เท่าไหร่ อ๋อ โอเค ถึงว่ามันให้กรอกตัว เส้นผ่านศูนย์กลางเลยนะครับ เห็นพี่ก็ลากแล้วก็พี่ก็พิมพ์ 40 กด enter เนี่ยพี่ก็จะได้วงกลมวงใหญ่นี้มาเลย ขนาดเท่ากับ 40 ก็วงกลมข้างใน คลิกก็พิมพ์เลย พิมพ์เท่าไหร่ 10 นั่นเองนะครับ ก็ลากไปพิมพ์ 10 กด enter อันนี้แบบนี้ก็ได้ เห็นว่าถ้าบอกขนาดมันก็จะได้เลย นะ 40 แล้วก็ ตรงนี้ก็คือ 10 ประมาณนี้ เราก็จะเป็นเส้นสีดำ fully defined เรียบร้อย หรือใครไม่ชอบนะครับ ก็ กรอกที่หลังได้นะครับ เพราะสุดท้ายเราก็ต้องมาบอกขนาดอยู่ดีครับ ก็อันนี้พี่ เป็นแนวทางนะครับ เพื่อเอาไปใช้นะ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะมี วงกลม โดยเดี๋ยวเราสร้างเส้น วงกลม ที่ นี่ วงกลมตรงนี้ วงกลมตรงนี้ ที่มันเป็นจุดกึ่งกลางของไอ้วงกลม3วงด้านนอกตรงนี้นะครับ เราก็ดูว่ารัศมีมันเท่าไหร่ โอเค ซึ่งถ้ามองดีๆ มันก็คือตัวนี้นั่นเอง รัศมีเท่ากับ 14 นะ โอเคไหม พี่ก็สร้างวงกลม เดี๋ยวพี่ลืมระบุไปเนาะ ไม่เป็นไร ตรงนี้ รัศมี 14 ก็เราสามารถพิมพ์ตรงนี้ได้เลย 14 แล้วก็ star star ก็หมายความว่าคูณกันนั่นแหละนะครับ แล้วก็ 2 กด enter นะเห็นไหมว่าจะได้ เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง 28 เนาะ เพราะอันนี้เขาบอกเป็นอะไร เป็นรัศมีมานั่นเอง แต่ถ้าอยากให้เหมือนแบบทำไงล่ะ ก็ คลิกที่หนึ่ง อย่าไปคลิกโดนตัวเลขเนาะ คลิกที่เส้น แล้วก็ มาที่ Leader ตรงนี้ก็สามารถว่า จะเอาเป็นแบบนี้มีกรอบไหม นะครับ โอเค นี่มาคลิกตรงนี้นะ คลิกตรงนี้อันแรก มันจะบอกเป็นรัศมีเหมือนเขาเลย ติ๊กถูกไป พี่กด back ก่อน อันนี้ต้อง28เนาะ มีคลิกอันแรก โอเค R14 นี่ถือว่าเราต้องการเอาเหมือนแบบ นะครับ จากนั้นเรามาคลิกที่เส้นตรงนี้ ไอ้เส้นที่เราเพิ่งสร้างนี่แหละ มาเขียนว่า มาติ๊กตรงนี้ว่า for construction คือมันไม่ใช่เส้นจริงถูกไหม มันเป็นแค่เส้น construction เส้นโครงสร้างเป็นแนวพวกนี้นะครับ โอเค เป็นแนวไว้ ป้ายวงกลมอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวพี่จะสร้างวงนี้ก่อน เพราะมันอยู่ในแนวแกน เราไม่ต้องไปวัดองศาอะไรให้มันยุ่งยาก โอเคไหม ซึ่งจริงๆเขาก็บอกไว้ตรงนี้ ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ดูก่อน โอเค เขาไม่ได้บอกว่ามันห่างกันเท่าไหร่ แต่ระยะมันห่างเท่าๆกันใช่ไหม เดี๋ยวมีวิธีการ โอเค เดี๋ยวพี่สร้างวงกลม ก็พยายามลากให้มันไปไว้ตรงนี้ เห็นนะ ตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ ซึ่งมันก็จะตรงกับ ในแบบตรงนี้ใช่ไหม โอเค สร้างเลย จริงๆจะพิมพ์ระยะก่อนเลยก็ได้ สังเกตดูมันจะขึ้น relation ตรงนี้ เป็นเหมือนขีด3ขีดแล้วก็มีจุดตรงกลาง หมายความว่าเราสร้างตรงจุด ตรงนี้นะครับ ที่พี่เอาเมาส์ไปวางแล้วมันเกิดจุดขึ้นมาแล้วเราก็คลิกนะครับ โอเคไหม เห็นว่ามันจะมี relation ที่เป็นสีเขียวแล้วก็ขีดเส้นแนวนอน relation สีเขียวแล้วก็ขีดเส้นแนวนอน หมายความว่า จุดศูนย์กลางของอันนี้มันตรงกันนั่นเองนะครับ มีเลข6อย่างเงี้ยนะครับ โอเค เส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ5นะครับ ตามแบบนะ ตามแบบตรงนี้ ก็พิมพ์เลย 5 enter โอเค จากนั้นทำไงนะครับ ใช้ linear Circular ก็คือคลิกสามเหลี่ยมตรงนี้ออกมา หรือว่า drop down Drop down ก็คือคลิกให้มันลงมานั่นเองตรงนี้ นะครับ คลิกแล้วก็เลือก Circular Sketch Pattern โดยแรกนะครับเขาจะถามว่าให้มันหมุนรอบแกนอันไหนเราก็เลือกวงจุดศูนย์กลางมันอันเดียวกันถูกไหม เราก็เลือกอันไหนก็ได้ นะครับอันนี้ ใช่ไหม พี่ก็ มันจะคลิกเลือกวงกลมนี้ก็ได้หรือวงกลมนี้ก็ได้ หรือเส้น construction นี้ก็ได้ โดยพี่บอกให้มันมี3อัน อันนี้พี่ delete ออก ตรง entity to pattern ก็คืออันไหนที่เราต้องการให้มันไปก็คือเราก็มาคลิกวงกลมอันนี้ มี3อันละ แล้วก็เรามาเลือกจำนวนก็คือมี3อัน แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ ไว้ให้มัน equal space ตรงนี้ใช้360องศาก็คือหมุนรอบเลย นะครับ ก็ equal space ซิ่งนะครับหมายความว่า3อันนี้ มันห่างเท่าๆกันนะครับถ้าได้แล้วเห็นไอ้ส้มเหลืองๆตรงนี้มาไหม ได้แล้วก็ติ๊กถูกไป นะครับ น่าจะประมาณนี้เนาะ เห็นว่ามันก็จะเป็นเส้นทึบดำหมดแล้วแล้วก็ ข้อนี้ไม่ fully define โอเคเดี๋ยวพี่ต้อง ลอง linear pattern ใหม่เอ้ย circular pattern ใหม่ แบบนี้ fully นะครับ มันจะมีปัญหาในช่วงนี้แหละในตอน ถ้าเป็น เราใช้มา ใช้ตอนที่เป็นสเก็ตแบบนี้นะ โอเค มันเห็นว่าไม่ขึ้น fully define เราก็จะมีเส้น อันนี้ที่เป็นสีน้ำเงินเราลองเลื่อนดู โอ้มันยังเลื่อนได้ ถ้างั้นเดี๋ยวเรากำหนด เดี๋ยวพี่ลองกำหนดใส่ relation ดูก่อนนะครับ ว่า จะทำยังไงให้มันเท่ากันนะครับ โอเคเนื่องจากมัน equal space ใช่ไหม equal ที่แปลว่าเท่ากัน แล้วก็ space ที่แปลว่าพื้นที่ เนื่องจากไอ้3วงกลม3อันนี้มันเว้นเท่าๆกัน แสดงว่าไอ้จุดตรงนี้มันต้องตรงกันนะ ต้องตรงกันนะครับ งั้นพี่ก็มาคลิกที่จุดศูนย์กลางไอ้วงกลมอันนี้ กับคลิกจุดศูนย์กลางวงกลมอันนี้ แล้วก็ให้มันตรงกันในแนว vertical พี่ก็คลิกเลย มันก็จะตรงแล้วก็จะเป็นเส้นทึบดำแล้วก็จะขึ้น fully defined เรียบร้อยเลยนะครับ โอเค มาต่อกัน น่าจะครบแล้ว ต่อไปเราก็ไปที่ฟีเจอร์เพื่อที่จะเติมเนื้อชิ้นงานก็ ไป โอเค แล้วก็ extrude boss เลือกกันแรกนะครับ โอเค ได้ความหนามาแล้ว ความหนาเท่าไหร่นี่ดูจากตรงนี้ก็คือ 5 นั่นเอง เราก็พิมพ์ไป 5 enter 2 ครั้งหรือติ๊กถูกก็ได้นะได้พื้นมาละนะครับ ไปก็เป็นไอตัวที่ยื่นออกไปข้างบน เหมือนเดิมนะ sketch ที่ top plane ไอสเก็ตที่ด้านบนเราก็มาคลิกที่ผิวนี้ คลิกขวาไอผิวที่เราต้องการสเก็ตแล้วก็มาที่สเก็ตอย่าไปคลิกอันอื่นนะ อันนี้มัน edit ใช่ไหมข้างบนตรงนี้ edit อันนี้ต้องสเก็ตเฉยๆตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้นะครับ คลิกเลย ไปที่ normal plane ก็มาคลิกตรงนี้ หรือเรารู้ว่ามันเป็น front plane เราก็มาคลิกตรงนี้ก็ได้เราจะเห็นว่า มันก็จะไปที่ front plane นั่นแหละเห็นนะ เป็นทึบๆตรงนี้ โอเค สเก็ตอะไรบ้างแล้วก็ค่อยดู ก็จะมี สี่เหลี่ยมตรงนี้ ซึ่งเขาบอกว่า มุมองศามันแค่60เส้นมันน่าจะออกจากจุดศูนย์กลางวงกลมอยู่ละตรงนี้ โอเค เขาบอกรัศมีอะไรมาบ้าง R14 แล้วก็ความหนามันก็คือ R18 ตรงนี้ เนาะ R14 กับ R18 จากนั้นก็พอ 60 องศาก็มาขีดเส้นทึบ ขีดเส้นทึบ ปิดนะครับ โอเค แอมสั่ง จะใช้วงกลมก่อนก็ได้ แล้วก็สร้างวงกลมมา 2 วงใช่ไหม2 วงเพราะว่า ก็จะมีขอบด้านในแล้วก็ขอบด้านนอก ด้านในก่อนก็ได้นะครับ ก็คือ R14 ด้านนอกก็คือ R8 แล้วก็บอกขนาด อันนี้เป็นรัศมีใช่ไหม งั้น R14 คูณ2พิมพ์ในนี้เลยก็ได้คูณ2เท่ากับ เส้นผ่านศูนย์กลาง28ไปที่เป็นเส้นสีน้ำเงินที่เหลือ เราก็บอกขนาดได้ครบก็คือ รัศมี18เราก็กดคูณ2 18 star 2 enter อยากให้มันบอกเป็นรัศมีทำไงก็คลิก พยายามคลิกที่เส้นเนาะ ก็มาที่ leader ก็คลิกเลือกตรงนี้ เส้นนี้ด้วย คลิกตรงนี้ แค่นี้เองนะครับ ต่อไปนะครับเหลือไอ้ขีดขีดตรงนี้ นี่ก็ ขีดยาวมาก่อนเลย นี่ เห็นว่ามันต้องเป็นเส้นสีเหลืองลักษณะเส้นเหลืองตรง หมายความว่าเส้นที่เราลากลงมาเนี่ยมันตรง ขีด แล้วก็ขีดเส้นนี้ มุมองศาคือ60องศา ก็บอกขนาด เส้นนี้ กับเส้นนี้ว่ามัน60องศา 10 enter โอเค ได้ขอบมาแล้วที่เหลือเราก็ทิมทิ้ง เสร็จแล้วเราก็ ปิดตรงนี้ไปนะครับ โอเคเราได้ลักษณะนี้มาแล้ว เดี๋ยวเรา ไปที่ edit sketch ตรงนี้ ก็ edit sketch จากนั้นก็ไปที่ feature แล้วก็ extrude boss base คลิกเลย โอเค ตรงนี้ก็จะได้ความหนาขึ้น ซึ่งจะเห็นว่ามันมีพื้นที่ปิด 2 อันตรงนี้ ก็จะมีบริเวณนี้กับบริเวณนี้ ซึ่งมันควรจะเลือกนะครับ select contour select แปลว่าเลือก contour ไอ้ตัวที่เราเนี่ยแหละแล้วพี่ก็มาคลิกตรงนี้ เห็นนะ ก็ได้เหมือนกัน หรือใครจะมาลบเส้นตรงนี้ก็ได้ ลบเส้นตรงนี้ ลบเส้นตรงนี้ แล้วก็มา มันจะขึ้นตรงนี้น่าจะให้อัตโนมัติอยู่แล้ว เพราะมันมีอันเดียวๆไปสูงเท่าไหร่นี่ ดูจากแบบก็คือ 10 เราก็มาพิมพ์ ระยะเลย 10 enter โอเค หนึ่งอันเรียบร้อย ไปนะครับ แล้วก็ Circular pattern ก็จะไปที่ นี่ตรงนี้นะครับ มันอยู่ใน linear pattern ก็คลิกแล้วก็เลือกอันที่ 2 Circular pattern หมุนรอบอันไหน ก็จะมี วงกลมอันนี้ใช่ไหม เนี่ย direction 1 แล้วก็มาคลิกให้มันขึ้นฟ้าอย่างนี้ แล้วก็มาคลิกขอบวงกลม equal เอา space เนาะ equal spacing มีทั้งหมด 3 อัน ต่อไปตัว feature ตัวนี้ เราก็มาเลือกไอ้ตัวนี้ สามารถจริงๆ สามารถคลิกที่ผิวนี้ได้ เนี่ย เห็นไหมมันก็จะไป แต่บางทีกลัวมันไม่ครบ เราก็มานี่คลิกสามเหลี่ยมตรงนี้ลงมา แล้วก็มาเลือกดู ว่าอะไร คำสั่งไหนที่มันสร้างไอ้ตัวแท่งตรงนี้ขึ้นมา เมื่อพี่เอาเมาส์มาวางไว้ตรงนี้ เห็นว่าไอ้ตรงนี้จะขึ้นกรอบส้มขึ้น โอเค แสดงว่า เราก็จะมา Circular pattern มันนี่ประมาณนี้ ก็จะไปเท่าๆกัน เพราะพี่คลิก equal spacing มีทั้งหมด 3 จำนวน 3 อัน ติ๊กถูกนะครับ เรียบร้อย พี่ลืมเช็คว่ามันต้องเป็น fully defined นะครับ วิธีสังเกตเลยถ้าไม่ fully defined เนี่ย เวลาคลิกไอ้ตัวนี้ลงมา สเก็ตตรงนี้นะครับ มันจะมีลบๆอยู่ข้างหน้า เนี่ย ตรงนี้มันจะมีลบๆ ลบๆนะครับ โอเค ข้อนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ กดเซฟได้เลย ข้อนี้ S1 HW2 สีนี้ละกัน กดเซฟ ก็พิมพ์ชื่อตามที่ เรา กำหนดไว้นะครับ S1 H6 ก็กดเซฟ ไปก็กดเซฟเป็นไฟล์ PDF CPS ก็มาเลือกเป็น PDF นี่ตัวนี้ แล้วก็โอเค เซฟได้เลย แต่พี่อยากได้เป็นไฟล์รูป อ๋อตัวนี้ ที่เป็นพี่อยากได้เป็นไฟล์รูปนะครับ น้องต้องเป็น PDF เนาะ โอเคข้อนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ที่สามารถมองแต่ละมุมได้ front top right side ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านใต้ เราจะลองเปรียบเทียบกับเขาไหมว่า รูปจะเหมือนกันไหมเดี๋ยวลองดู นี้มาสามารถคลิกตรงนี้ได้ แล้วก็ทำเป็นเส้นปะ ที่เห็นว่าก็จะด้าน front ก็จะตรงกับเขานั่นแหละ เห็นนะ เนี่ย เส้นปะเส้นปะ ตรงกับเขาเลยนะครับ ด้านนี้ก็เหมือน ไปด้าน top ให้ซ้าย เห็นนะ ก็จะตรง นะครับ โอเค วิดีโอข้อนี้นะครับ แบบฝึกหัดข้อนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ จะได้ หรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ